สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้อง วันที่ 23 วันเสาร์ กรกฎาคม 2022 นะครับวันนี้เรา ระลึกถึงพระศาสนาจักรให้เราระลึกถึง นักบุญบรียิตนะครับนักบุญบรียิตท่านมีชีวิตอยู่ในปีคริสตศักราช 1303 ถึง 1373 ก็คืออายุแล้วในโลกนี้ก็ 70 ปีนะครับ 70 ปี ครับมีประวัติย่อๆดังนี้นะครับท่านก็บอกว่า นักบุญบรียิตนั้นเป็นเจ้าหญิงของประเทศสวีเดน และได้แต่งงานกลายเป็นแม่ตัวอย่างของบุตร 8 คน ซึ่งเธอ ได้ให้การอบรมอย่างดีที่สุดบุตรสาวของเธอคนที่สอง ชื่อว่าคาริน ได้เป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากในนามของนักบุญ คาทาลินาแห่งสวีเดน นักบุญบรียิต เป็นนักบวชฟรังซิสกันชั้น3เธอยกถวายความเป็นม่ายของเธอแด่พระศาสนจักรได้ตั้งคณะนักบวชคณะหนึ่ง ที่ วัสเตนา เธอได้รับการ เผยแสดงเรื่องเหนือธรรมชาติซึ่งเธอเองได้บันทึกเก็บเอาไว้ สำหรับช่วยฟื้นฟูอบรมจิตใจของบรรดาคริสตชน ใน 24 ปีสุดท้ายของชีวิต เธอพำนักอาศัยอยู่ที่กรุงโรมและได้ทำงานเพื่อปฏิรูปเรื่องศีลธรรมและจรรยา เตรียมที่จะให้พระสันตะปาปาเสด็จกลับมาจากเมืองอาวิยองประเทศฝรั่งเศส เธอเจริญชีวิตในความยากจนภาวนาและใช้โทษบาปจนถึงแก่มรณภาพในคริสตศักราช 1373 นะครับนี่คือประวัติสั้นๆของเธอเราจะเห็นนะ ท่านนักบุญเป็นผู้หญิงนะครับแต่งงานนะแต่งงานเป็นเจ้าหญิงของ ประเทศสวีเดน เป็นเจ้าหญิงมีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์แต่ว่าจิตใจของท่านนั้น งดงาม เป็นผู้ที่มีความเชื่อความรักในพระเป็นเจ้าไม่ได้ปล่อยให้ฟุ้งเฟ้อไป ในตำแหน่งในเกียรติยศที่มีชื่อเสียงและสำคัญคือมีลูกถึง8คนนะมีบุตรสาวบุตรชายถึง8คนและมีคนหนึ่งคนที่สองนั้นก็บุตรลูกของท่านนั้น เป็นนักบุญ ยิ่งใหญ่ด้วยเหมือนกันนั่นคือนักบุญ ที่ก็บอกแล้วว่าเป็น ชื่อคารินนะครับแล้วก็เป็น ชื่อนักบุญว่านักบุญคาทารินาแห่งสวีเดนนะครับก็ จะเห็นชีวิตของแม่คนหนึ่งซึ่งได้พยายามที่จะเลี้ยงดูอบรมลำบากไหมลำบากนะเลี้ยงลูก8คนไม่ใช่ง่ายนะครับแต่ท่านก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ด้วยความเชื่อมั่นความรักในพระเจ้าในรักต่อเพื่อนพี่น้องและก็ใช้ชีวิตของท่านเอง อุทิศชีวิตหลังจากที่ ท่าน พระราชสวามีก็ตายไปแล้วเนี่ยสิ้นพระชนม์ไปแล้วท่านก็ใช้ชีวิตของท่านเป็นโสดเป็นม่ายเนี่ย ด้วยความภาคภูมิใจด้วยความเอาใจใส่ไม่ใช่เฉพาะแล้วลูกๆโตแล้วท่านก็ดูแลแล้วก็พยายามที่จะ สอนพยายามที่จะ นำเอา ความรักของพระเป็นเจ้าที่ท่านมีนั้นออกมาภายนอกด้วย กิจการต่างๆที่บอกไปแล้วบอกว่าด้วยการปฏิบัติด้วยการกระทำนะเป็นต้น ต่อ คนยากคนจนคนที่ยากลำบากตกทุกข์ได้ยากนั้นเราจะเห็นนักบุญทุกองค์เนี่ยมีจิตใจที่จะ เห็นความทุกข์ยากลำบากของเพื่อนพี่น้อง แล้วก็ ทนไม่ได้ที่จะอยู่เฉยๆที่จะต้องออกไปช่วยเหลือดูแลอันนี้เป็นคำสอนอมตะเป็นวิธีการ ปฏิบัติความรักที่เป็นภาคปฏิบัติจริงๆคือ รักผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ อยู่ชายขอบสังคมคนที่ต้องการความช่วยเหลือเพราะนั้นจึงมีคำพูดในพระเยซูเจ้าก็บอกใช่ไหม คนสบายดีไม่ต้องการหมอคนเจ็บไข้ต้องการพระองค์มาในโลกนี้มาเพื่อช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วยหมายถึงคนยากคนจนและโดยเฉพาะคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยฝ่ายจิตฝ่ายใจที่ยังไม่มีความสงบนั้นก็เป็นหน้าที่ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นข้อคิดของเราเหมือนกันให้เรายินดีที่จะแบกกางเขน ของเราหน้าที่ของเราด้วยความกล้าหาญด้วยความเอาใจใส่ เพราะว่า ทางกางเขนนั้นคือหนทางแห่งความรอดพ้นใช่ไหม ทางกางเขนนั้นคือวิธีการที่จะเจริญชีวิตไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ก็คือการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า นักบุญบริจิตเป็นแบบอย่างนะเป็นแบบอย่างเป็น ฆราวาสไม่ได้เป็นซิสเตอร์ไม่ได้เป็นนักบวชแต่ว่าเป็นแม่บ้าน คนหนึ่งซึ่งเลี้ยงลูกถึง8คนแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้า ได้ทำหน้าที่ของท่าน20 กว่าปีสุดท้ายในชีวิตนั้นอย่างดีด้วยความเอาใจใส่ด้วยการ เป็นประจักษ์พยานถึงความรัก ของพระเป็นเจ้านะครับนอกจากนั้นความเสื่อมโทรมท่ามกลางความเสื่อมโทรมด้านศีลธรรมจรรยาที่ปัจจุบันนี้เกิดขึ้นเยอะแยะนะให้เราช่วยกันออกแรงทำงาน เพื่อช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นความอยุติธรรมความเลวร้ายต่างๆความไม่ดีต่างๆความแตกแยกสงครามการ ทุจริตการอะไรต่างๆเหล่านี้ความไม่ดีต่างๆในโลกมันเกิดมากมายเราเห็นนะเราก็มี วิจารณญาณเราก็สามารถที่จะบอกได้นอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ให้บรรดาพี่น้องที่เป็นสุภาพสตรีทั้งหลายที่บัดนี้ก็อาจจะเราไม่อยากใช้คำว่าแม่ม่ายแต่ว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่มีภาระแล้วทางด้าน ลูกทางด้าน ครอบครัวหรือว่าแม้มีภาระก็ตามนั้นได้มีใจกว้างที่จะอุทิศตนใช้เวลาของตนที่เหลืออยู่นั้น ในพระศาสนจักรด้วยการทำอย่างนักบุญบรียิตกระทำก็คือ ช่วยเหลือดูแลและรักเพื่อนพี่น้องอย่างดีที่สุดนะครับเพราะนั้นก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตของเราอย่างดีในฐานะเป็นคริสตชนฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นศิษย์ของพระเยซู ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ